ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้ก็อัปเดตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนู่ เราก็จะรับของตามปกติเลยนะคะ อุ้ยอะไรอะ เหมือนเดิมแหละแล้วว่า <laughs> ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน เข้าใหม่เยอะ ว้าว สบิกสบายอะเธอ เรามี เรามีสไนด้วยไงประเด็นอะอือปัดเธอสวยแท้มีหมวกกันน็อกให้ด้วย เอาถือด้วย ไม่ใส่นะถือเอา มาขอดูสิ เฮ้ยเขามีไอ้นี่เขาด้วย เขามีสตอโอ้ย เขามี story เขาด้วยอ่ะเธอดูดิเออไฮไฟกันก็มา แต่สั้นไปอ่ะ สั้นไปอะก็เออทำไมมีดาวด้วยอ่ะ ทำไมน้องมีดาวด้วยอ่ะ เออ อย่าบอกว่าอัพได้เหรอ บ้าไม่น่าใช่อืมกดก้มเลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ซูมสักนิดนึง เขาทำอะไรกันเมื่อกี้ อ๋อจุ๊มเหม่งเหรอ อ๋อจุ๊มเหม่งพอเข้าใจได้อยู่พอเข้าใจได้อยู่ ชุดลำลองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โหเก่งเก่งเวอร์ ใส่ส้นสูงขับดีกว่า เก่งไปบอก ส้นไม่หักก็บุญแล้ว อ่ะใส่โค้ดใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่วะสิบยี่หกป่ะ คริสต์มาสเราไม่ได้มาเอ้ยอันนี้อะไรอะ เชยเชยปิดปรับปรุง โปรดรับเฮ้ยทำไมมีปีกปีกลูกชาย เฮ้ยมีปีกด้วยรอบนี้พิเศษจัง ดูยี่โคตรเยอะเลยหรือว่าเป็นเป็นร่วมกับกิจกรรมที่เขาเขาจัดใน ไอ้นั่นด้วยอะในเพจด้วยอะหรือเปล่า มันมีกิจกรรมอยู่อะ ก็ไม่แน่นะอาจจะใช่ หรือดีจัง ใส่โค้ดก็จะเป็น happy ใช่ไหม happy เอ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ ก็จะเป็นหนึ่งสองวันนี้วันที่เท่าไหร่สองหกป่ะ เมนบอ แมนยู แล้วก็มาดูที่งานฉลองอันใหม่ปะเนี่ย คืนวันคริสต์มาสเนี่ยน่าจะอันใหม่นะใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่านะ เราก็ลืมคือกันว่ะไม่ใช่ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว ไม่พอไม่เนอะ เดี๋ยวมาสุ่มมานี่ก่อนก็ได้มั้งมีสแตมป์ด้วย สำหรับ เดี๋ยว stream ก็พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ มีอ่างเปาเพิ่มอ่ะ มันมาตั้งแต่ตอนไหน เพราะวันนี้ไม่น่า เออขนปิดหน้า วันนี้ไม่น่าทัน เราติดพวกเธอไว้ตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่พรุ่งนี้ละกันนุพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเนอะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเนอะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแต่เร็วเลย มาแต่เร็วนะ อะไรคือมาแต่เร็ววะโอ้สงสัยต้องทำไอ้นั่นแล้วมั้งต้องสร้างตัวใหม่ดู บ้านเสียงไทย <laughs> ไม่ได้เข้ามาเต้น หมดแล้วปะหมดแล้วเนาะจำกัดเวลา ส่วนมากก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ อุ้ยชุดเซนตรีน่ารักจังเลยอะครับ รู้สึกได้ถึงความนุ่มฟลู
You know my friends think that I'm crazy,
ที่เหลือก็ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นไข่ใช่ไหม ไข่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เราว่าก็น่ารักดีนะ เออ เขามีสตอรี่ของเขาด้วยโอ้ยถือดอกไม้ช่อเบลเลอร์เธอเลย มีของขวัญด้วยอุ้ยกระโดดก่อนเลยจ้า โอ้แล้วพาหนะ กระจุยเป็นดอก เอ้ยไม่ใช่ เป็น ผีเสื้อ แล้วเขาก็เดินไปด้วยกัน จ่วย ก็ถือว่าจ่วยนะคะจ่วยเป็นไงอุ้ยเอ็นดูจังอีตัวผู้ชายต้องอายุน้อยกว่าตัวผู้หญิงแน่ทำอย่างนี้ได้อะเราว่าใช่ <laughs> มันถึงขั้นนี้แล้วนะ มันถึงขั้นที่แบบว่าเดาอายุตัวละครแล้วอะ
This love we just
โอ้โห นี่ก็นอนเงื้อเอ๊ะมันแปลกๆนะ รู้สึกว่า อาทิตย์นี้มันยังไงดิ มันเหมือน มันเหมือนผู้หญิงที่มันมีอายุมากกว่าผู้ชายอะ มันถึงจะแบบ make sense กับสิ่งสิ่งนี้อะศาลเจ้าอธิษฐานนะคะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปล่า ชุดใหม่เข้ามา นี่ไง ชุดม่วง แล้วก็จำกัดการซื้อมาแล้วจ้า สิ่งที่เราลอยคอ ไม่พอ ได้แค่สองอันเท่านั้นลี่เฮ้ย มีชื่อที่พวกนี้ด้วยอะเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนนี่ เพิ่งเข้ามาเหรอ มันจะมีมาช่วงที่แบบว่า กิจกรรมกิจกรรมอะเนาะนนน่ารักจังเลย น้องกระตุย น้องกระตุยนี่ เดือนสุดท้ายของน้องปีกระตุยแล้วนะ ปีหน้าก็จะเป็นปีมังกือ อันนี้ซื้อไหมแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องซื้อสิครับ อันนี้ก็ต้องซื้อคืออะไรไหม อะไรอะกบ กบสีชมพู กบชมพู ไม่อยากจะเชื่อกบชมพู ใครเอาน้องไปย้อมเป็นสีวะ ฝนดาวตก ตามสเต็ปนะฮะ เอ้า ไม่มีไอ้นั่นแล้วเหรอ อ๋อ น้ำพุเรากดยังไม่เสร็จนี่หว่า ก็ว่าอยู่ เรายังกดไม่เสร็จเลยน้ำพุ ขอกดฟรีก่อน สุ่มลองสุ่มดูแม่เผื่อ เผื่อฟรูรู อันตะวิง ทรงผมลำลองมาตะวิง เฮ้ยได้หมวกกันน็อกมาว่ะ ไปฟาดใครดีวะ เอ้ยไม่ใช่ นิสัยไม่ดี เงอรองเท้าก็ได้อยู่แหละ อืม แต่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 พาหนะนั่นน่าสนใจอ่ะเออ น่าสนใจจังเลย เป็นคนที่ชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบเชื่อว่าหลายคนก็ชอบ อืม มันเท่น่ะดูดู มันออกจะเท่ เฮ้ย นี่เราไม่ออนถึงขั้นอาทิตย์นึงเลยเหรอ เวอร์มาก จริงปะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ช่วงนี้อู้ อู้จัดเลย เออ แล้วอะไรอีกนะ แพ็คมือใหม่ น่ารักจังเยอะครับ ได้จุดคุ้มเฮ้ย เราได้เหรียญอธิษฐานนะนี่มานี่ นี่ไง จะวิ่ง จะวิ่ง หมดแล้วจ้า ให้มาแค่นี้เหรอ อ๋อ แล้วก็ไป ไปเปิดในนี่กันดีกว่า เนี่ย ทำไมมันมีดาวหมดเลยอ่ะ ดาวคืออะไรอ่ะ สงสัยต้องไปหาข้อมูลมาดูแล้วว่าดาวคือ หรือว่ามันใส่ดาวได้เหรอ เหมือนใส่ให้มันมีเอฟเฟกต์มากกว่าเดิม โอ้โห แหลกชิบหายเลยนะ ถ้างั้นอะ แหลกแบบแหลกแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ถ้ามันใส่ดาวได้แล้วมันฟุ้งฟริ้งขนาดนั้นอะ ใช่ปะ ไม่รู้อะ ชุดบน ชุดเดรส ชุด <laughs> ชุดไม่ได้ออน รองเท้า รู้สึกเราได้รองเท้าใหม่มาคู่นึง บางอันก็จะไม่มีดาว อืม นี่ไง โอ้โห ต้อง ต้อง ต้องไปหาจริงๆแล้วปะ มีความสงสัยระดับแบบ บวกบวกบวก ขอเปิดอันนี้ก่อน รู้สึกมันตะมุตะมิขึ้นเนาะ เขาปรับใหม่เนี่ย อันเนี้ย ใช้หมดเลยแม่ เราเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าไหม เผื่อ เผื่อดวง ได้กำไรมาสอง สองเพชร อันเนี้ย เฮ้ย จะจีบเลย ถือว่าดี บันทึกก็ได้วิ ดีได้สาม ได้สามร้อยแล้ว ของฟรี ดีจังเลย อีกรอบนึง นี่เราทยอยแบบทยอยเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อย เดี๋ยวเราก็ได้เยอะเองนะคะ อดใจรอ เมื่อกี้อยู่ไหนนะ อ่า เออ เดทรองเท้าถุงมือ เครื่องประดับสิ ไม่ใช่ไอเทมสิ นี่ไง ใช่ อุ้ย หมดแล้วจ้า มันหมดไปแล้วนะ แล้วก็กล่องใช่ไหม นี่อะไร เราเปิดดูหมดแล้วปะ น่าจะ เออ น่าจะหมดแล้วแหละ ก็ใช้ไปเลย ยังไงได้อะไร ทำไมนานจัง ได้เกลือ ตะวิง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เกลือแบบไม่มีอะไรกัน เอาสีชมพู ผมจะเอาสีชมพู อืม เออ สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้ เรายังไม่รีบ วัตถุดิบเหรอ สังคม กล่อง เครื่องประดับ นี่ไงสิ่งที่ได้มาใหม่ ถือไปทำไมหมวกกันน็อกเนี่ยถามแค่นี้ ไม่เอานะกบ ไม่เอากบ อันนี้คืออะไรอีกอะ มันก่อแบบก่อน่ากลัวจังเลย ปล่อยไปแล้วกันนะคะ เรา เออ แล้วก็ มีอีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ทำ นั่นก็คือ ในทุกๆอาทิตย์เราจะต้องมาลุ้นความเกลือ จะวิ่ง เออ ดีแล้วที่เราไม่ไปสุ่มก่อนนะคะ ไม่พอ ขอดูชุดหน่อยครับ อุ้ยฟุ้งฟิ้งคุณหนูจังเลยอ่ะ ดูดิ มีแบบกากเพชรแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งร่วงลงมาด้วย หมดแล้วบอ หมดแล้ว เหลือก็อันนี้แล้วล่ะ แม่ อู้ยเกลือแบบช่ำๆ จะวิ่ง นี่รับมาต่อ แล้วก็ชุ่มไปต่อ ชุ่มไปอีก กดไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อาจจะปื๊บปื๊บ เรียบร้อยหมด เกลี้ยง ไม่เหลือละ หมดจ้า สำหรับวันนี้นะคะ นี่เป็นงานพร้อมใช่หรือเปล่า ห้องไหม ขออภัยวันนี้รถติดเลยมาสาย ไม่เป็นไร การแข่งขันความงามในวันนี้จะเกิดขึ้น อิหยังวะ แล้วนี่ผู้ใด อันนี้คือใคร แต่เขาไม่มีให้ข้ามด้วย อันนี้คืออะไร มือไปก็สมอง อ๋อ อ๋อ เป็นการแข่งขันเหรอ Perfect ว่าสั้น ต้องกดให้ทันด้วย ไม่ใช่ perfect ป่ะ รองเท้า ชอบความแบบว่า ความบรูฮารา ความสามารถเหรอ เหมือนโชว์ความสามารถปะ ของเราแล้วครับ ความสามารถอะไร เฮ้ย ต้องมีให้กด แค่เนี้ย อุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแค่นี้แต่คะแนนคือแบบว่า พุ่ง อันนี้คืออะไรวะ งานพรอมก็ถูกแล้วนี่ งานพรอม คุณคุณนะ เริ่มประกวด ด่านที่สอง มีด่านให้เล่นด้วยเลยเธอ มีลูกเล่นใหม่ครับทุกคน ขอสองรางวัลนะ เฮ้ย ภาพปกกับกรอบโปแล้วก็ใส่ยาแล้วก็มีได้ด้วยแสดงว่ามันให้ตัดชุดหรือไม่ก็ เดาเอานะ หรือไม่ก็ให้แบบว่าอัพเป็นแบบหินชุดให้มันสวยขึ้นน่ะ น่าจะนะเราว่า <laughs> ไปแล้วเดามั่วนะคะ ตามความคิดเราเผื่อไหนต้องดูว่า มันอยู่มองได้ สถานศึกษาโคเรียมกับเราไอเทมรอ มันจะต้องอยู่ทุกที่ เออไม่ใช่อยู่สักที่ บันทึกข้อเริ่มต้น อันนี้ไงอัพดาว อ๋อ ชุดสามารถอัพดาวได้ นี่ลองแบบตึงๆ อัพแล้วมันจะเป็นจังไหน เราต้องลองดูนะฮะ มันมีให้อ่านไหม ไม่มี แล้วอัพยังไง กดเลยปะ เอ่อ อ๋อหมุนเหรอ ก็ไม่นี่หว่า จำนวนไอเทมไม่พอเขาว่างั้นอะ อะไรไม่พออ่ะ มันก็ครบแล้วนี่ อ๋อ ต้องหมุนไปเรื่อยๆเหรอหรือยังไง แว้น เงิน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  ไม่น่าใช่ว่ะ อะไรนี่ มันต้องอัพยังไงอะ มีย่อยด้วย นี่ไม่เกี่ยว ขอยาคูอัพจังได เอาแบบเบาๆก่อนก็ได้มั้ง สิบสี่ มันไม่มีให้เริ่มอ่ะเธอ อ๋อ มันอัพความสวยอะไรเงี้ยหรอ มันอัพยังไง ทำไมเขาบอกว่ามันไม่พอแล้วมันก็มีแค่ได้เส้นได้กับอันนี้ ไปหาวิธีเอาแล้วกัน <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยก็เข้ามาใส่โค้ดแล้วก็รับของรางวัลกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเรื่องการอัพชุดมาก่อนนะเออลองไปอ่านในเพจบางทีเขามีอธิบายไว้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาได้รับชมนะคะบ๊ายบาย